โอเคครับ ก็อยู่กับผมเฮียหนวดนะครับ เหมือนเดิมนะ EP นี้เป็น EP ที่ 28 แล้วนะครับ อยู่กับคอนเทนต์นี้นะ เล่นทุกเกมของค่าย PG นะครับ ครับ วันนี้อยู่กับเกมนี้ครับ ความรุ่งเรืองแบบตะวันออกนะ อังกฤษนี่คืออ่านไม่ออกนะครับ อันนี้ โอเค วันนี้มาในทุน 3,000 บาทนะครับ อ๋อ เกมนี้มีซื้อฟีเจอร์ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มที่ bet 10 บาทก่อนแล้วกันนะ เบานะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับ ยังเล่ร่อนอยู่ยังหาเว็บ ประจำไม่ได้นะครับ ผมแนะนำนะครับ เว็บ guccibet นะครับ add ไลน์ไปนะครับ @guccbet นะครับ guccibet นะ ลองทักเข้าไปสอบถามดูนะครับ มีโปรโมชั่นมากมายนะครับ ฝากถอน รวดเร็วนะครับ ภายใน 1 วินาทีนะครับ เป็นระบบ auto นะ มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเริ่มต้นที่ 30 รอบก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราลองไปซื้อฟิวเจอร์กันทีหลัง คูณ2คูณ4 scatter อีกอันหนึ่ง2เหรอ ต้องอีก2อันนะ โอเค เต้นนี่มีคูณด้วยนะ อ๋อ มีวายด้วย โอเค9 4 3 6 มีอีกเปล่า Q ช่อง2ขอ Q ช่อง2เอ้ย มี Q ช่อง2แน่ๆไม่เลื่อนวะ คูณ8มา free spin ครับ Q ช่อง2 Q อีก โอเค นะเล่นมา 22 รอบนะครับ โอเค เข้า free spin เนี่ย โอเค เกมนี้ถือว่าเข้าอยู่นะครับนี่ มาแล้วจ้า 8 หมุนจ้ะ มา เริ่มกันเลย คิวไม่มาช่อง2เฮ้ย คูณ8คูณ10มาบวกนะครับ แค่เข้าฟรีเกมนี้ก็คือถือว่าบวกแล้วนะตอนนี้ ถือว่าเกมเล่นง่ายอยู่นะครับเป็นเกมมองง่ายนะครับไม่ยากนะ เอมา คิวมาช่องหนึ่ง คิวมาช่องหนึ่ง แหมหน้าผู้ชายนี่แบบไม่มาสักที กระตุ้นหน่อยมั้งคูณ10โอ้โหนิดเดียว รอบสุดท้าย โอ้ยกระตุ้นไม่ทัน ไหนมาช่อง3คิวมาช่องหนึ่ง โอเครอบนี้บวกมา600นะครับ อีก8รอบนะ โอเครางวัลรวมนะครับ4ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ตอนนี้บวกนะครับบวกมา500 บาทแล้วนะเดี๋ยวเราลองไปซื้อฟรีเกมกันนะครับซื้อฟรี โอเค ไปเดี๋ยวขอเพิ่มก่อนนะ นี่แบบ40นะครับ โอเค 3,000มาอีกหนึ่ง มาอีกไหม โอ้ยเลย โอ้ย ปึ๊บ8คูณ8 8รอบนะครับ ไอ้ 3,000เราจะได้หรือเปล่า ไม่มา2แล้ว โอ้ย โอ้ย เฮ้ยถามจริง โอ้ยผมว่าไม่น่าซื้อแล้วนะแบบนี้นะ ว่านี้คือไม่น่าซื้อแล้วนะ โอ้โห 3,000เหลืออีก2รอบสุดท้าย เอ้ยมาแตก มันก็ยังไม่ได้ทุนอยู่ดีนะ 3,000 นะครับ โอ้ยเหลืออีกรอบสุดท้ายนะครับ โอ้โหไม่เข้านะ เอาเป็นว่าผมว่าเล่นข้างนอกดีกว่านะครับ สำหรับเกมนี้นะ ไม่ work นะไม่ work นะ ขอซื้ออีกรอบหนึ่งนะกันแก้มือ ลดลงมาหน่อย 1,500 โอเค ไปเลย ได้ไหมล่ะ5เนี่ยโอ้โหต้องกดหยุดเองนะอันนี้นะ โอเคการซื้อรอบสุดท้ายนะครับถ้าได้ก็ได้นะถ้าไม่ได้ก็โอเคตามนั้นนะครับ แนะนำให้เล่นข้างนอกดีกว่านะเพื่อเอากำไรนะครับ ไอ้หน้าผู้ชายนี่ไม่มาให้เห็นเลยนะ รอบสุดท้าย เอาเพิ่มฟรีเกมด้วยถ้าได้ scatter นะครับเอมา พันจะได้คืนไหมโอ้โหวายแตก คิว เปอร์ mega ครับหนึ่งรอบ คูณอีก1,000กับอีก5รอบนะคูณ12นะครับโอ้คิวไม่มาช่อง3เลย คูณมาอีกครับคูณ14ครับ วายแตกได้ไหมล่ะ ขอฟรีในเกมได้ไหมฟรีฟรีในฟรีอ่ะ ต้องกระตุ้นนะ เออ คูณ16แหม ต้องอย่างนี้ ให้มันได้อย่างนี้มันได้อย่างนี้ mega แล้ว เพิ่ม mega มา แหมดอกนี้นะ รวยนะครับรวยนะอันนี้คือรวยแล้วนะ คูณ 3,000 นะครับได้มาอีก 3,200 นะ โอ้ยเฟี้ยวจัดเลยอ่ะคูณ16อ่ะรอบสุดท้าย เอาได้อีกรอบฮึบโอ้โหนิดเดียว กระตุ้นไม่ได้นะแหมรอบนี้โอเคซื้อ 2,000 ได้มา 3,700 นะครับ กับคูณ18นะ สวยงามมากเลยนะขอแคปไว้ก่อนนะครับอันนี้ เอ้ยเฟี้ยวจัด โอเคเลยนะ โอเคนะครับขอทิ้งท้ายอีกนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะ ฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับช่อง YouTube นะครับแล้วก็ไปกดไลค์เพจของผมด้วยนะเฮียหนวดหวดคนดูนะครับฝากเข้าไปติดตามกันด้วยนะ สำหรับใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับ เว็บ Guccibet นะครับ add ไลน์ไปเลยนะ @guccbet นะครับ @guccibet นะครับมีโปรโมชั่นมากมายนะครับฝากถอนรวดเร็วภายใน1วินาทีนะครับมีแอดมินดูแลตลอด24ชั่วโมงเลยและเป็นระบบออโต้ด้วยนะครับโอเควันนี้ยังไงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ